กราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง TPZONE นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกการตั้งค่ายิงหัวทุกรุ่นเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครกดให้แล้วนะครับ ก็ขอให้คุณนะครับ มีแต่ความสุขทุกคนเลยนะครับ ที่กดให้ไปดูการตั้งค่ากันเลย สำหรับการตั้งค่านะครับ ทั่วไปนะครับ ผมจะปรับที่ สองร้อย นะครับ และก็กล้อง red dot นะครับ ผมจะปรับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม ส่วน scope คูณสองนะครับ ผมจะปรับที่ สองร้อย นะครับ และก็ scope คูณสี่นะครับ ผมก็ปรับ สองร้อย นะครับ แล้วก็ scope sniper นะครับ ก็ปรับ สองร้อย เหมือนกันครับผม ปุ่มกล้องอิสระปรับ ห้าสิบ นะครับผม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าที่ผมแจกในวันนี้นะครับใครเอาไปใช้ก็ลองคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าคุ้มหรือไม่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ และรอติดตาม อี พี หน้านะครับ ว่าผมจะแจกการตั้งค่ารุ่นไหนอีก วันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันวันพุธ สวัสดีครับ